สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งนี่ค่ะ มีดบังตอ มีดบังตอ เพิ่นส่งเหล็กมาเนาะค่ะนี่เพิ่นส่งเหล็กมา อันนี้เพิ่นก็ส่งเหล็กมาเจ้าเดียวกันนะคะ เพิ่นส่งเหล็กใบ ใบอันมีดตัดอ้อย นี่ค่ะเพิ่นส่งมาให้ยายนงเฮ็ดให้เนาะค่ะ อันนี้สามคูณหกนิ้วราคาสามร้อยบาท อันนี้สามร้อยบาทเด้อค่ะ นี่สามร้อยบาทราคาถูกถูกพี่น้องนี่ เบิ่งสัน สามสามมิลสามถึงสี่มิลนี่ค่ะพี่น้อง ราคาถูก ต่อมามาเบิ่งนี่ มีดโต้หัวมนนี่ด้ามเพิ่นเฮ็ดเอง ด้ามเพิ่นเองเฮ็ดเองนี่ มีดโต้หัวมนสองจุดห้า สองจุดห้าคูณแปดนิ้ว สองจุดห้าคูณแปดนิ้วราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง สันมีอยู่ห้ามิลสี่ห้ามิล เหล็กเพิ่นเองเนาะเพิ่นส่งมาให้เฮ็ด พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดไว้ใส่โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหก สามแปดห้าสอง สามารถเข้าไปชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ นี่ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ